อาบน้ำครั้งแรกในชีวิต
เป๋
เอ๋
เป็นไงบ้าง
นี่
รู้ตัวไหมเนี่ยว่าจะโดนอาบน้ำ
First time in my life ค่ะ กิ๊กิ้ว
โอเคไป
เดี๋ยว
เธอจับคอมันอ่ะฉันจับคอให้ เออ อาบน้ำนะอาบน้ำ ไม่กลัวอืม
ขนมองขนมอง
ลงข้างล่างก่อนดิเธอ เออ
วิ่ง เอว
อ่ะ จับให้ละ
โอเค โอเคปลอดภัยก่อน
ปลอดภัยปลอดภัย เออเก่ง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  เก่งโอ้ เป๋เก่งเป๋เก่งเป๋เก่ง
อืมยังกลัว
ตัวแล้วเหรอ
ผมไปก่อนผมไปก่อน
อุ้ย อ๋อ
ลองปั่นดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันชอบอันเนี้ย อุ้ย
มืออ่ะ
เฮ้ยเก่งเก่งว่ะเก่ง
ไม่เอาไม่เอาไอ้ขน
แห้งไง
นั่งนั่งนั่ง
โอ้ อือหือ
นั่งไหนย่าไปไหน
นะ
จะนั่งนี่เหรอ
มันใกล้ๆปากเนี่ย
จะเป่าเหรอ
อืม
เป่าหน่อยก็ได้
ยังไม่แห้งเลย
ใช่ ผ้าเราไม่ค่อยซับน้ำ
นะ
หน้าขาวเชียว
อืมไม่แห้งเลยเออ ป่านเนี่ย
สรุปมันกลัวหรือมันสบายเนี่ย
เนาะ
อืม ไหนเป๋ โอ้ อืม
อืมอืมอืม
เนี่ย
สุกสุก
ดู
สุก สุก สุกสุก เออเออเออ
ไปไหนเป๋ โอ้โห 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 มันอ้อนจริงๆมัน งงไหมเป๋ สบาย